วันนั้นสนธิน้อยใจโกรธ เพราะว่าตลอดเวลาตอนสมัยเมืองไทยรายสัปดาห์ที่ช่อง 9ชมผมเป็นนายกที่ดีที่สุดในประเทศไทยเคยมี เพราะวันนั้นขออะไรก็ได้หมด พอขอเลิกไม่ได้เพราะมันขอเรื่องที่มันเป็นไปไม่ได้ เช่นขอให้วิโรจน์นวลแขเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่กรุงไทยเพื่อดูหนี้ของตัวเองต่อทำให้ไม่ได้ ไปแอบทำทีวีช่อง 11/1 ผมก็ไม่รู้ อยู่ๆเป็นช่อง 11/1 กฎหมายบอกทำไม่ได้มาขอให้ผมช่วยผมบอกรองวิษณุช่วยเขาได้ไหมรองวิษณุบอกกฎหมายไม่ได้ช่วยไม่ได้ก็โกรธกันเลยไปตั้งหลักอยู่ที่สวนลุม นี่คือเจ้าของที่เรียกคำว่าสื่อแต่คือผลประโยชน์ส่วนตัว ไม่ใช่อุดมการณ์ ส่วนจำลองเหรอ พี่น้องครับ จำลองอย่าไปบอกว่าจำลองพาผมเข้าการเมือง ผมเนี่ยจิตใจมันอยู่การเมืองมานานแล้ว คุณชวนเชิญชวนผมเข้าการเมืองเมื่อปี 35แต่วันนั้นเมียผมยังไม่ให้เข้าเพราะธุรกิจยังไม่อยู่ตัว เสร็จแล้วต่อมาพลเอกชวลิต ชวนผมก่อน จะให้ผมเป็นรัฐมนตรีวิทยาศาสตร์ แต่บังเอิญคุณจำลองเดินเข้ามาแทรกบอกว่าเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศเถอะ ผมก็เลยตัดสินใจไปเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ นั่นแหละครับไม่ใช่เพราะคุณจำลองเป็นผู้ที่พาผมเข้าการเมือง ความจริงผมพร้อมจะเข้าแล้ว แต่ตลอดเวลาพี่น้องครับ ผมกับคุณจำลองผมให้ความเคารพ แต่คุณจำลองเป็นคนขัดใจไม่ได้ ขัดใจไม่ได้สักเรื่อง แม้กระทั่งตอนลงผู้ว่าเขาที่แล้วไปเอานายมานะมาลงได้50,000น่าจะรู้แล้วว่าคนกรุงเทพเขาไม่เอาแล้ว พี่น้องครับ ขอผมจะหลายอย่าง ให้ผมช่วยแม้กระทั่งขอเป็นรองนายกยังขอ เพราะฉะนั้นคนพวกนี้คือผู้ที่โกรธผมแล้วไปรวมตัวกัน ส่วนสปอนเซอร์คือนายประชัย TPI นายคนนี้เคยเถอะผัวทั้งเมียมาขอสมัครเป็นสมาชิกไทยรักไทย แต่ผมบอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงไปทำไปเจรจาเจ้าหนี้เพราะเจ้าหนี้เขาไม่ยอมเพราะไปชักดาบเขา ก็เลยมาโกรธผม ทั้งนั้นแหละไอ้พวกโกรธผมทั้งหลาย คุณประสงค์สุนทรีโกรธผมเพราะอะไรเพราะคุณจำลองให้ผมไปเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศแทนเขา โกรธจนถึงทุกวันนี้ พี่น้องครับเจิมศักดิ์ปิ่นทอง นายคนนี้มาหาผมตั้งแต่ทำสื่อสร้างสรรค์ขอสปอนเซอร์ แล้วรู้ไหมว่าผมคือผู้ก่อตั้งบริษัท Watchdog ของนายเจิมศักดิ์ เมื่อก่อนนี้ทำมาด้วยกันขอให้ผมเป็นผู้ก่อตั้งอ้าวผมก็เป็น แต่ปรากฏว่านายนี้ขอไปด่าไปไม่มีใครคบก็เลยถอย นี่แหละครับประวัติทั้งนั้นไปรวมตัวกันในนั้นน่ะแต่ละคนมีประวัติทั้งนั้นไม่ได้อุดมการณ์อย่างที่คิดพี่น้องครับ วันนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับประชาธิปไตยคนที่เสียประโยชน์ไปรวมตัวกันสร้างม็อบปลูกม็อบและบอกว่าประเทศไทยต้องเว้นวรรคประชาธิปไตยพวกเรายอมไหมครับ ผมก็ไม่ยอม ถึงไหนถึงกันไม่มียอมเหมือนกันครับ พี่น้องครับ ส่วนสนอเทียนทอง ต้องถามบิ๊กจิ๋วต้องถามปัญหารู้ดีครับว่าคนที่สนอบอกว่าปั้นมาเนี่ยทำไมถึงโกรธทุกคน เพราะปั้นแล้วต่อรองเนี่ย พี่น้องครับ บรรดาผู้ที่มีปัญหากับผม